คุณผู้ชมคะมีเสียงสะท้อนรวมถึงการตั้งข้อสังเกตจากผู้นำศาสนาชุมชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะว่าหลังจากที่มีการปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดมีการนำใบกระท่อมนำไปใช้เป็นส่วนผสมทำให้เกิดอาการมึนเมามากขึ้นค่ะความกังวลนี้นำไปสู่ความร่วมมือกันระหว่างชุมชนกับรัฐเปิดปฏิบัติการกวาดล้างพืชกระท่อมภายใน 120 วันเริ่มไปแล้วตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะคุณภัสราจิตคำลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะคุณภัสราคะ
ค่ะคุณออนซินีคะผ่านมาแล้วเกือบครึ่งทางค่ะก็พบว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดตอนนี้ก็พบว่าร้านค้าพืชกระท่อมในพื้นที่อย่างที่จังหวัดยะลานั้นค่อยๆทยอยปิดตัวลงไปแล้วค่ะส่วนในเรื่องของน้ำต้มใบกระท่อมที่ถือว่าผิดกฎหมายนั้นก็มีการลดขายกันอย่างต่อเนื่องจะเหลือเฉพาะใบกระท่อมสดเท่านั้นค่ะแต่สิ่งที่ยังพบว่าเป็นปัญหานั่นก็คือผู้ปฏิบัติงานอย่างผู้นำชุมชนค่ะการจะเข้าไปรณรงค์ในการตัดโค่นหรือว่าทำลายพืชกระท่อมนั้นยังต้องใช้ความระมัดระวังค่ะเพราะว่าพวกเขาไม่มีกฎหมายรองรับไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำเลื่อยยนต์2เครื่องตัดโค่นต้นพืชกระท่อมที่ปลูกในชุมชนออก นี่เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการกวาดล้างพืชกระท่อมภายใน 120 วัน ตามที่สอบต.กับหน่วยงานต่างๆร่วมกันรณรงค์ เช่นเดียวกับจังหวัดปัตตานีและนาราธิวาสผู้นำชุมชนต่างร่วมกันโค่นเผาทำลายพืชกระท่อมก่อนติดป้ายเชิงสัญลักษณ์
หมายบัญชีให้เป็น
ผู้นำชุมชนตำบลยะตะอำเภอรามันจังหวัดยะลาบอกเล่าว่า
นะ 30 กว่าราย
พืชกระท่อมถูกนำมาใช้ผสมตามสูตรที่เรียกว่า 4 คูณร้อย
ตอนนี้อยู่ลำดับที่ 7 อำเภอรามัน
ทำให้เกิดอาการมึนเมากลายเป็นสิ่งเสพติด
โดยเฉพาะเลย จากการใช้ยาบ้า
หลังมีการปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดยิ่งได้รับความนิยมในพื้นที่มากขึ้น
ครับ
กลายเป็นบันไดขั้นแรกก่อนเข้าสู่วงการยาเสพติดแบบเต็มตัว
ผมว่า
และที่ผ่านมาพบว่าผู้ที่บริโภคน้ำต้มกระท่อมแทบทุกรายจะเสพยาบ้าควบคู่ไปด้วย ขณะที่การปราบปรามด้วยการตัดโค่นทำลายจะต้องใช้ความระมัดระวังเพราะไม่มีกฎหมายรองรับ
แต่ว่าต้นตอบันไดขั้นแรกที่จะไปยาบ้าคือยา ใบกระท่อมก่อน พอดื่มในกระท่อมเสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะขึ้นเป็นยาบ้าต่อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้
ยังไหนอ่ะ
เฉพาะลูกบ้านผมที่เป็นเยาวชนก็6คนที่ติดน้ำกระท่อม68รายเฉพาะหมู่บ้านของผมเนี่ยหมู่บ้านเล็กๆบ้านตีบุญก็68ราย ใน68รายก็คนที่มีอายุ60กว่าก็มีอยู่62 63ก็ยังเสพน้ำกระท่อมอยู่
อย่างอายุน้อยที่สุดนี้สักเท่าไหร่อะคะ
ผมว่าอายุน้อยที่สุดน่าจะ18ปี ถ้ารัฐบาลประกาศให้เป็น กลับมาเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมเราก็ปราบง่ายเลยเราก็ปราบง่ายตอนนี้เราปราบไม่ได้เพราะว่าบางรายว่า ใบกระท่อมปลดล็อกไปแล้ว เราก็เขาอ้างแบบนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
ปฏิบัติการกวาดล้างพืชกระท่อมที่ผ่านมากว่า1เดือนพบว่าร้านค้าพืชกระท่อมทยอยปิดตัวลงบางส่วน ผู้ที่ขายน้ำต้มใบกระท่อมก็จะขายเฉพาะใบกระท่อมสด อย่างร้านค้าบริเวณสี่แยกเนินหูกวางในเขตเทศบาลนครยะลาเล่าว่า ได้เปิดร้านขายใบกระท่อมสดและน้ำต้มมานาน2ปี มีรายได้วันละกว่า 1,000 บาท แต่หลังมีการรณรงค์กวาดล้างพืชกระท่อมทำให้ยอดขายลดลง
มาแล้วเขาบอกว่าเขายังไม่จับก่อนนะลูก
อืม
ยังขายได้อยู่ แต่ว่าน้ำมันอยากไปผสมให้เขา
อ๋อ
อยากขายน้ำ
ค่ะ
ใบยังได้อยู่
อืม
ขายใบนี้วันหนึ่ง30 20 โล ได้อยู่
อืม
แล้วก็ได้กำไรจาก โลละ20 30 ก็ได้เกือบพันในวันหนึ่ง
ค่ะ อืมก็ถือว่ารายได้ดีเหมือนกันเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ลูกแม่ขายเราก็ต้องปิด
อืม
ไม่ขายเราขายไม่ได้ลูก ถ้าของป้าไม่มีอะไรเด็กๆป้าไม่ขายเลยนะ
อืม
นี่ติดป้ายด้วยติดป้ายด้วยเด็กชุดนักเรียนเราก็ไม่ขายนะลูกนะแต่ว่าส่วนมากเป็นคนตะมานนะลูกนะ
อืม ค่ะ เช่นเดียวกับถนนสาย 15 ตำบลสเตง อำเภอเมืองยะลา มีร้านค้าขายใบกระท่อมตั้งเรียงรายเป็นระยะ ถนนสายนี้ตั้งห่างจากสถาบันการศึกษาไม่มากนัก แต่ผู้ค้าบอกเล่าว่าจะสังเกตลูกค้าและติดป้ายประกาศชัดเจนว่าไม่ขายให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี อย่างไรก็ตามเป็นที่สังเกตว่าร้านค้าใบกระท่อมแทบทุกแห่งจะขายสินค้าอื่นที่เป็นส่วนผสมตามสูตร 4 คูณ 100ก่อนหน้านี้มีร้านค้าบางแห่งผสมน้ำต้มกระท่อมขายในราคาถุงละ 40 บาท เปิดขายตลอด 24 ชั่วโมง บางวันขายได้สูงถึง 10,000 บาท ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำกลุ่มแรงงาน เพราะเชื่อว่าดื่มแล้วจะสามารถสู้แดดและมีกำลัง อย่างไรก็ตามผู้นำชุมชนหลายแห่งสะท้อนว่าการกวาดล้างพืชกระท่อม 120 วันอาจได้ผลในระยะสั้น เช่นเดียวกับปัญหายาเสพติดชนิดอื่นๆที่เห็นว่ายังคงระบาดในพื้นที่ซึ่งพืชกระท่อมเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหา สำหรับสถานการณ์ผู้ป่วยติดยาเสพติดในจังหวัดยะลา มีข้อมูลจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลทานโตจังหวัดยะลากล่าวว่ามีผู้ติดยาเสพติดจำนวน 45,000 คน แต่มีผู้เข้ารับบำบัดและรักษาประมาณ 2-3,000 คนเท่านั้น ซึ่งในจำนวนนี้เป็นผู้เสพติดยาบ้ากว่า80%ส่วนที่เหลือคือผู้เสพติดน้ำต้มใบกระท่อม ค่ะอยากจะชวนคุณผู้ชมไปดูอีกมุมหนึ่งของพืชกระท่อมหลังจากที่มีการปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติดด้วยค่ะเพราะว่ากลายเป็นแหล่งรายได้สำคัญของเกษตรกรที่เลือกที่จะลงทุนปลูกพืชกระท่อมบางส่วนมีรายได้เพิ่มขึ้นบางส่วนมีการแปรรูปแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะ ชวนคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะที่รื่นรมฟาร์มหมู่ที่ 2 ตำบลท่าชีอำเภอนาสารมีการรวบรวมรับซื้อใบกระท่อมจากเกษตรกรค่ะในราคากิโลกรัมละ 30-40 บาทก่อนจะนำเข้าสู่กระบวนการสับอบด้วยแสงแดดดูดความชื้นเพื่อให้ได้ใบที่แห้งสนิทก่อนจะบดเป็นผงบรรจุถุงแล้วก็ส่งให้บริษัทมารับซื้ออีกทอดหนึ่งทั้งนี้ก็เพื่อส่งต่อไปยังประเทศอินเดียค่ะ ผู้ประกอบการฟาร์มแห่งนี้เปิดเผยว่าสาเหตุที่เริ่มทำธุรกิจนี้เพราะว่ามีความเชื่อในสรรพคุณของพืชกระท่อมค่ะ หลังปลดล็อกจึงเริ่มปลูกพืชกระท่อมไว้ 6 ไร่เก็บใบสดขายได้กว่า 70,000 บาทต่อเดือนหากเทียบกับการลงทุนพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นอย่างเช่นทุเรียนยางพาราหรือว่าปาล์มน้ำมันก็ถือว่าพืชกระท่อมมีผลตอบแทนที่ดีกว่า ส่วนการส่งออกไปยังอินเดียเชื่อว่าจะเป็นอุตสาหกรรมระยะยาวได้ค่ะโดยแต่ละเดือนก็มีการส่งกระท่อมผงประมาณ 20 ตันค่ะ
ค่ะ ที่เริ่มที่จะส่งออกจริงๆเนี่ยที่เริ่มทำธุรกิจตรงนี้ก็ประมาณเดือนมีนาก็แค่ประมาณสัก5-6 เดือนนะคะคือตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่ว่าเหมือนทางเราก็ เรียนรู้ไปนะคะ ปรับในเรื่องของวิธีการทำงานไปด้วยแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ ไปพร้อมๆกันแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
เช่นเดียวกับเกษตรกรในตำบลช้างซ้ายอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะที่เลือกปลูกพืชกระท่อมหลังปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติดเช่นเดียวกันบอกว่าพืชกระท่อมเป็นที่ต้องการค่อนข้างมากทั้งใบสดแล้วก็ใบแห้งโดยเฉพาะประเทศอินโดนีเซียค่ะที่มีนักลงทุนมาสำรวจแล้วก็รับซื้อขณะที่การปลูกพืชกระท่อมใช้พื้นที่น้อยดูแลง่ายสร้างรายได้ได้ดีกว่าพืชชนิดอื่นและยังสามารถกระจายรายได้ให้คนในพื้นที่มากขึ้นเช่นขั้นตอนการเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ
อาชีพเสริมของชาวบ้านได้อีกทางหนึ่งคือจ้างเขาเก็บต่างหาก เพราะว่าถ้าเป็นสวนปาล์มอย่างเงี้ย มันต้องใช้คนที่แข็งแรงจริงๆ แต่พอถ้าเป็นพืชกระท่อมนี่คือชาวบ้านแบบ คนแก่คนเฒ่าก็สามารถทำได้ด้วย
สำหรับพืชกระท่อมค่ะสามารถส่งออกได้ทั้งส่วนใบแล้วก็ก้านโดยจะนำไปแปรรูปใช้เป็นดื่มชงเป็นชาหรือว่าเป็นแบบแคปซูลค่ะซึ่งเป็นที่ยอมรับว่าพืชกระท่อมใช้ทางการแพทย์ได้มีผลวิจัยชัดเจนทั้งลดน้ำตาลลดเบาหวานและเป็นภูมิปัญญาหากบริโภคอย่างถูกต้องจึงไม่เห็นด้วยค่ะหากจะนำใบกระท่อมกลับเข้าสู่บัญชียาเสพติดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องพืชกระท่อมนะคะเอาจริงๆแล้วเราอาจจะมองว่าไม่ใช่เป็นส่วนอันตรายซะทีเดียวในส่วนของพืชกระท่อมค่ะอยู่ที่การนำไปใช้มากกว่าค่ะซึ่งหลายภาคส่วนก็มองตรงกันค่ะว่าการแก้ไขปัญหาพืชกระท่อมหรือว่าการจะนำกลับเข้าไปสู่บัญชียาเสพติดอีกครั้งหนึ่งก็ต้องให้คิดอย่างรอบคอบค่ะคุณออนจินีค่ะ
พืชกระท่อมเนี่ยมองได้หลายมุมมองนะคะแต่ทีนี้ถ้าดูเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยมักจะถูกมองว่านำไปใช้เป็นส่วนผสมของยาเสพติดทีนี้ในมุมของการปลูกพืชกระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจในพื้นที่แพร่หลายขนาดไหนคะ
เค่ะจากการสำรวจตลาดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยะลาหรือว่าปัตตานีค่ะพบว่าพืชกระท่อมส่วนใหญ่นั้นนำเข้ามาจากจังหวัดใกล้เคียงค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เลยค่ะพบว่าเป็นการลักลอบนำเข้ามาจากมาเลเซียซึ่งในตรงนี้เองค่ะในส่วนที่เป็นการปลูกแบบที่มีการลงทุนให้เกษตรกรปลูกเพื่อสร้างรายได้นี้แทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ค่ะซึ่งทางผู้นำชุมชนเองบอกว่าพวกเขาไม่รู้ว่าจะนำพืชกระท่อมที่ปลูกจะไปขายที่ไหนไม่มีตลาดจริงๆตรงนี้ถ้าหากว่ามีการให้ข้อมูลหรือว่าหน่วยงานไหนเข้ามาส่งเสริมเพิ่มเติมพวกเขาก็พร้อมยินดีที่จะรับความรู้แล้วก็นำไปต่อยอดค่ะแล้วก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้พืชกระท่อมในจังหวัดชายแดนภาคใต้สามารถนำไปใช้ในทางที่ถูกได้ค่ะคุณออนศินีค่ะ
ขอบคุณคุณภัสราค่ะ คุณภัสรารายงานและวิเคราะห์สถานการณ์มาจากศูนย์ข่าวภาคใต้ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ